สามวิธีป้องกันโรคพยาธิในหน้าฝนนะคะ เวลาหน้าฝนนี่ฝนตก สภาพอากาศมันก็สิจืดมันก็สิแฉะ มันสิเหมาะต่อการเติบโตของพยาธินะคะ มื้อนี้เภสัชฝ้ายก็เลยสิมาแนะนำสามวิธีที่จะป้องกันให้ทุกคนห่างไกลจากโรคพยาธินะคะ วิธีแรก เวลาที่เฮาจะออกไปข้างนอกเฮือนเนาะ เฮาอย่าเอาตีนปลาของเฮานี่ไปสัมผัสกับน้ำโดยตรง เพราะว่าในน้ำที่มันขังอยู่นี่มันอาจจะมีโตอ่อนของพยาธินะคะ ซึ่งโตอ่อนของพยาธินี่มันจะหมุนมาจากดินเนาะแล้วก็มันก็สิมนเข้าตีนเฮาต่อนะคะ และนอกเหนือไปกว่านั้นมันจะมีพยาธิตัวหนึ่งชื่อว่าพยาธิปากขอค่ะ พยาธิปากขอนี่มันสิพบหลายๆในพวกขี้หมาขี้แมวนะคะ หม้องใดก็ตามที่เฮาเบิ่งแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะมีขี้หมาขี้แมวปนเปื้อนอยู่นี่เฮาควรที่จะแบบหลีกให้ไกลเลยนะคะ แล้วก็คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ แนะนำเลยก็คือว่าให้ถ่ายพยาธิให้เขานำเพราะมันจะซอยลดการแพร่กระจายมาสู่คนได้นะคะ แล้วก็เภสัชขอย้ำอีกเทื่อนึงเนาะถ้าเกิดว่าเฮาจำเป็นที่จะต้องไปในหม่องบริเวณที่มันมีน้ำขังนะคะ ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีเภสัชแนะนำว่าให้ใส่รองเท้าบูทนะคะ แล้วก็คนที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันต่ำกินยากดภูมิหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง บุคคลเหล่านี้ยังจะต้องระวังให้เป็นพิเศษนะคะ ข้อสองนี่เภสัชถึงการกินนะคะ ก็คือเวลาที่เฮากินผักสดค่ะเฮาต้องล้างผักพวกนี้ให้สะอาดที่สุดส่ำที่เฮาจะเฮ็ดได้นะคะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าหน้าฝนแบบนี้ ฝนนี่มันพัดพามันละลายขี้หมาขี้แมว พัดพามาถืกผักที่เฮาสิกินหรือเปล่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะฉะนั้นเฮาต้องล้างให้สะอาดนะคะ ข้อที่สามนะคะคือการล้างมือเวลาที่เฮานะคะ เอามือไปสัมผัสกับพื้นดินพื้นหญ้าเฮาต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็เวลาของกินตกพื้นนี่เฮาอย่าคิดว่าเอ้ยตกข้าวเดียวบ่มีดอกเชื้อโรคบ่มีดอกพยาธิกินเลยอย่านะคะ เภสัชบ่แนะนำเนาะก็คือว่าเสียดายถ้าล้างได้อยากกินก็ไปล้างเกิดว่าเฮาถิ่มได้ก็บ่ต้องเสียดายถิ่มโลดเด้อมื้อนี้ก็ครบแล้วเนาะสามข้อที่เภสัชได้มาแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนนี่จะเอาความรู้ในมื้อนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณฮัก หรือว่าให้หมู่พวกเนาะให้เขาได้ฟัง ถ้าเกิดไผนะคะ อยากติดตามเภสัชฝ้ายนี่สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook รวมทั้ง YouTube นะคะให้พิมพ์คำว่าเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะสำหรับมื้อนี้เภสัชฝ้ายก็ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย